ศึกเพชรยินดีมวยไทยพรีเมียม วันพฤหัสบดีที่ สิบห้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า เวทีมวยราชดำเนินถ่ายทอดสดช่อง ทู ทเวนตี้โฟร์ ทู โฟร์ ยู เวลา สิบแปดนาฬิกาถึงเวลา ยี่สิบนาฬิกา ในช่วงแรกมี สี่ คู่ดังนี้ครับ มวยคู่ที่ หนึ่ง ท้าชนเล็กเกียรติฉัตรชัย พบกับโรเบิร์ตปานิวัฒน์มวยไทย พิกัด หนึ่งร้อยแปด ปอนด์ ท้าชนเล็กอายุ ยี่สิบห้า ปีจากเชียงราย สูง หนึ่งร้อยห้าสิบห้า เซม เป็นมวยบู๊เตะขาต่อยหมัดหนักแรง ตัวเล็กกว่าแต่อาวุธรุนแรง รุ่นพี่กระดูกมวยดีกว่า ซ้อมเกียรติฉัตรชัยกำแพงเพชร ชกมวยมา หกสิบ กว่าครั้ง ล่าสุดแพ้คะแนนเพชร สองห้าสอง พรานทะเลมวยไทยมาที่ศึกมวยมันสนั่นเมืองเมื่อ ยี่สิบสาม ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ส่วนโรเบิร์ตอายุ สิบหก ปีจากระยองสูง หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ด เซน เป็นมวยฝีมือมวยขวาครบเครื่อง เตะแรงหมัดต่อยได้คม บูสู้ ห้า ยกปอดใหญ่ปลายแรง ซ้อมปานิวัฒน์มวยไทย ชกมวยมา สี่สิบ ครั้ง ล่าสุดชนะคะแนนเขาตะเวทาวอินทาวยิมส์มาที่ศึกมวยมันสนั่นเมืองเมื่อ เก้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด มวยคู่นี้ออกชอบมวยรุ่นพี่อาวุธหนักแรงกว่า ชอบท้าชนเล็กเกียรติฉัตรชัยเข้าก่อนได้ลุ้นก่อนครับ
คู่ที่สอง โคตาโร่ ลูกคลองตัน พบกับตีเล็กมรวมใจเพื่อน พิกัด หนึ่งร้อยห้า ปอนด์ โคตาโร่อายุ สิบห้า ปีจากญี่ปุ่น สูง หนึ่งร้อยหกสิบสาม เซน เป็นมวยฝีมือ มีทุกลูก เตะซ้าย ต่อยซ้าย อาวุธหนักแรง ใจสู้ดี เป็นรองเข่าใน ซ้อมอยู่ฟาดบูมเด็กเซียนนนทบุรี ชกมวยมา สามสิบ ครั้ง ล่าสุดชนะคะแนนท้าชนเล็กเกียรติฉัตรชัย มาที่ศึกเพชรยินดี เมื่อ ยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ส่วนตีเล็กอายุ สิบเก้า ปีจากนราธิวาส สูง หนึ่งร้อยหกสิบหก เซน เป็นมวยเข่าใน เหนียว ใจสู้ อาวุธครบเครื่อง เดิมๆเป็นมวยเข่า ได้ฝีมือ ได้ใจเกินร้อย ซ้อมมอรวมใจเพื่อนนราธิวาสแล้ว มาเก็บตัวสอโชคมีชัย ชกมวยมา สามสิบ กว่าครั้ง ล่าสุดชนะน็อกยกสอง ก้องทัพดาบทิศบางรัก มาที่ศึกเพชรยินดี เมื่อ สิบแปด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด มวยคู่นี้สูสีมาก แต่ออกชอบทางตีเล็กมอรวมใจเพื่อน ต้นๆอาจจะอึดอัดเหนื่อย แต่ปลายๆน่าจะเบียดเข่าเอาอยู่แน่ ชอบตีเล็กปลายๆครับ
คู่ที่ สาม พลายทองคำแอดสันป่าตอง พบกับเพชรพอใจเพชรสมบูรณ์ พิกัด หนึ่งร้อยสิบสอง ปอนด์ พลายทองคำอายุ สิบเก้า ปีจากสุราษฎร์ธานี สูง หนึ่งร้อยหกสิบแปด เซน เป็นมวยเข่า มวยฝีมือ ในเหนียวเด้งดี ตีแรง ร่างกายดีแข็งแกร่ง บู๊ สู้ใจเกินร้อย ซ้อมสิทธิ์ไทยแลนด์เชียงใหม่ ชกมวยมา หกสิบ ครั้ง ล่าสุดชนะคะแนนทับหน้าสอเปรมบุตรมา ที่ศึกเพชรยินดีเมื่อ ยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายน สองพ พันห้าร้อยหกสิบแปด ส่วนเพชรพอใจเพชรสมบูรณ์ หรือบาสทุ่งเขาหลวงเดิม อายุ สิบหก ปีจากอุบลราชธานี สูง หนึ่งร้อยหกสิบแปด เซน เป็นมวยฝีมือ เข่าในเหนียว หลักเหลี่ยมดี ไล่แฉนเก่ง มีขวางหน้าดันแทง ครบเครื่องหลากหลาย ซ้อมสิงห์นครแว่นอุบลราชธานี ชกมวยมา ห้าสิบ กว่าครั้ง ล่าสุดชนะคะแนนคินเลียนพุ่มพันม่วงมา ที่ศึกเพชรยินดีเมื่อ ยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด มวยคู่นี้ชอบทางเพชรพอใจ เป็นรองหน้ามาก มองว่าอาวุธมวยเนื้อตัวรูปร่างไม่เป็นรอง ชอบเพชรพอใจครับสมาชิก
คู่เอกชายโทนวออุรชาพบกับทัศน์วอวัฒนสุพงศ์พิกัด หนึ่งร้อยยี่สิบสอง ต่อ หนึ่งร้อยยี่สิบสาม ปอนด์ชายโทนต่อให้ทัศน์หนึ่งปอนด์ชายโทนอายุ ยี่สิบ ปีจากอุบลราชธานีสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ด เซนเป็นมวยซ้ายมวยฝีมือเข่าในมีขวางแทงสู้ศอกสับฟันอันตรายครบเครื่องซ้อมวออุรชาชกมวยมา แปดสิบ ครั้งล่าสุดแพ้คะแนนเพชรไทยแลนด์อกิจเกษมมาที่ศึกเพชรยินดีเมื่อ สามสิบ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ส่วนทัศน์อายุ ยี่สิบเอ็ด ปีจากบุรีรัมย์สูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ เซนเป็นมวยฝีมือครบเครื่องบูได้บุญได้เขาในมีขวางแทงสู้สองค่ายคนจัดเพชรยินดีอาคาเดมี่ชกมวยมา เจ็ดสิบ ครั้งล่าสุดชนะคะแนนบินลาดินสอภูลสวัสดิ์มาที่ศึกเพชรยินดีเมื่อ สิบแปด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด มวยคู่นี้ชอบมวยรองได้เปรียบน้ำหนัก หนึ่ง ปอนด์มวยคนจัดฝีมือความสดมองว่าสู้ได้ครับสมาชิกชอบทัดวอวัฒนสุพงศ์ครับเข้าตัวถูกแต่งตัวบังทุนครับมาทวนกันอีกครั้งคู่ที่หนึ่งชอบเดินชนเล็กเกียรติชัชไทยต้นๆหนักแรงได้ลุ้นก่อนปลายๆขยับขยายได้ครับคู่ที่สองชอบตีเล็กมอรวมใจเพื่อนเขาในเหนียวกว่าเกาะติดคิดต่างปลายๆครับคู่ที่สามชอบมวยรองเพชรพอใจเพชรสมบูรณ์หรือบาสทุ่งเขาหลวงสู้ได้ครับอาวุธมวยไม่มีเป็นรองครับคู่เอกชอบมวยคนจัดทัดวอวัฒนสุพงศ์ได้น้ำหนักหนึ่งปอนด์มองว่าสู้ได้ครับสุดท้ายนี้ขอให้ทุกท่านโชคดีเฮงๆรวยๆสวัสดีครับ